เอาละครับท่านผู้ชมครับสวัสดีตอนเช้านะครับผม มาตามนกคารมนะครับเสียงกลางนะครับตัวนี้มีขัดมีหนุนครับเรียกทีดีครับ ใช้ได้เลยนะครับผมเอาละครับรอรับชมครับวันนี้เอาคุณแผนมานะตอนเช้า เล่นไม่เล่นไม่รู้นะครับลองดู เอาละครับเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับตัวนี้แหละครับผมตัวหมายนะครับเป็นนกเสียงกลางนะครับคารมนะครับ มีขัดมีหนุนนะครับผมตัวนี้ ขุนแผนไม่เล่นนะครับไม่ยอมเรียกไม่ยอมนี่ครับ โอ้เสียดายครับท่านผู้ชมเอาละครับเดี๋ยวลงมาให้ชมลายกันนะครับ นกตัวนี้คารมดีครับ คารมดีครับ เป็นนกเสียงกลางนะครับผมตัวนี้ครับ ครูอ่าง คารมก็อยู่นะครับ เนี่ยมันเป็นพื้นปูนทั้งหมดนะครับมันตั้งไม่ได้นะครับ ที่แรกว่าจะต่อกระโจมก็ไม่มีที่นะครับครูอ่างอยู่นู้น ครูอ่างตัวนี้คารมดีนะครับทั้งขัดทั้งหนุนเลยเหมือนกันนะครับ พี ยอดครับ เอาละครับผมเดี๋ยวขอเอาลงก่อนครับขอนกลงก่อน เมื่อกี้มันเห็นแมวด้วยนะครับมันตื่นแมวครับไอ้แผน ตื่นแมวแล้วเลยครับ นี่ จะพยายามเก็บนกคารมนะครับ ตัวนี้เป็นนกเสียงกลางครับ คารมดีครับผมมีขัดมีหนุนครับนกตัวนี้ครับ เดี๋ยวเรียกถี่นะครับ ถี่ก็ถือว่าไม่ถี่มากครับไม่ถึงกับว่าจัดมากนะครับ แต่พูดถึงว่าคารมนี่ก็เปิดออกมาตลอดนะครับ เปิดขัดเปิดหนุนตลอดนะครับผมนกตัวนี้ครับ ผมมาจอบแต่เมื่อวานนี้แล้วครับ แต่ว่าไม่ได้ขึ้นตั้งนะครับ ไม่มีโอกาส เพราะว่ามันอยู่แถวนี้ครับ พอเมื่อเช้ามันบังตึกหน่อยครับมันไปอยู่ตรงนู้น บังตึกหน่อยผมก็เลยมาขึ้นตรงนี้ เอาละครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับเดี๋ยวปลดออกมาให้ชมกันครับ นี่ครับผมนกตัวนี้อายุดีแล้วนะครับ เป็นเกล็ดกระเทียมแล้วนะครับนกตัวนี้อายุดีแล้วครับก้อยใหญ่นะครับแข้งใหญ่สั้น ก้อยก็ใหญ่ครับ นี่ครับ ตาดำใหญ่นะครับ เอาละครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เขยเมืองแพร่ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมกับคุณแผนนะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะ ไม่ค่อยเล่นนะครับ เอาละครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้านะครับ โอ้ตัวใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ